ซื้อรักเมียนางแบบตอนที่สิบห้า ดาวพลูโตสอนดาวเนปจูนและยูเรนัสว่า บางครั้งการอยู่ต่ออาจจะไม่น่าจดจำเท่าการจากไป เครดิตนิรนาม ใครสักคนที่เธอไม่เคยรู้จัก แต่ขอบคุณสำหรับการติเตียน เนตรนภิสก้าวลงจากแท็กซี่ พลางเดินเข้าไปยังบ้านอิฐชั้นเดียวที่มีสภาพเสื่อมโทรมในเมืองเซตูบัส เธอยกมือปาดน้ำตาออกจากพวงแก้มลวกๆ นานเท่าไหร่แล้วที่เธอไม่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเลย พอกันทีกับการต่อสู้บนโลกที่สูงส่งเกินไป ไม่มีที่ไหนจะอบอุ่นและสบายใจเท่าที่นี่อีกแล้ว เธอไม่ต้องสร้างภูมิหลังที่สวยหรูขึ้นมาเพื่อทำความรู้จักกับใคร ทุกคนที่นี่ต่างเผชิญความล้มเหลวในชีวิตมาด้วยกันหมด มันอาจจะเป็นจุดเสื่อมโทรมในสายตาของผู้คน แต่สำหรับเธอที่นี่คือแสงสว่างที่เคยโอบอุ้มเด็กผู้หญิงผู้สูญสิ้นทุกอย่างเอาไว้ แล้วสอนให้เธอได้ลุกขึ้นยืนอีกครั้งด้วยก้าวที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เธอกวาดสายตาไปรอบๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งต้นไม้เหี่ยวเฉาในกระถางหน้าบ้าน ด้านหลังของบ้านที่เธอแยกตัวออกมาอาศัย คือสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจรจัดทั้งหลายแหล่ กล้าตะวันยังคงช่วยดูแลที่นั่นอยู่ เด็กกำพร้าอีกหลายคนที่เติบโตมายังคงสานต่องานที่นั่น เพื่อลบล้างบาดแผลในใจให้แก่ผู้บริสุทธิ์วัยเด็กทั้งหลาย เหมือนอย่างที่ได้ประสบพบเจอมา งานที่นี่ไม่มีเงินเดือนราคาแพงคอยจ้าง มีเพียงน้ำใจเท่านั้น หวังว่าเงินก้อนที่เธอเก็บมาได้คงช่วยเปลี่ยนแปลงให้บ้านหลังนี้ดูดีขึ้น อย่างน้อยก็ด้านความมั่นคงทางอาหารของเด็กๆ สถานที่แห่งนี้อยู่ไกลจากสายตาผู้คน ไม่มีมหาเศรษฐีหน้าโง่คนไหน ยอมสละเงินให้กับสถานที่ที่ไม่ได้สร้างชื่อเสียงให้พวกเขาดูกลายเป็นนักบุญหรอกนะ นี่แหละชีวิตจริงๆ ยอมรับในความโหดร้ายของโลกเถอะ ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง แต่สัจธรรมคือทุกคนต่างก็มีเพียงลมหายใจเดียวเท่านั้น ขอบคุณโชคชะตาที่ได้ส่งเธอออกไปพบเจอกับโลกที่แตกต่างราวความฝัน ทำให้เธอได้ยืนอยู่บนจุดที่สูงที่สุด มองเห็นความตระการตาทั้งหลายและสัมผัสมันด้วยสองมือ แม้เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่เธอจะถูกกระชากให้ตกลงมาที่เดิมก็เถอะ ขอบคุณที่ให้โอกาสเธอได้ลิ้มลองรสชาติของความรักในครั้งหนึ่งของชีวิต ทุกอย่างจะตราตรึงอยู่ภายในหัวใจตราบชั่วลมหายใจสุดท้ายของเธอ ขอเวลาพักรักษาบาดแผลฉกาจฉกรรจ์ยับเยิน สักช่วงเวลาหนึ่ง ให้ความชินชาเยียวยารักษาตัวเอง สัญญาว่าเธอจะกลับมาเป็นเนตรนภิสที่เข้มแข็งคนเก่าให้ได้ ทุกคนที่นี่ยังคงต้องการเธออยู่ เธอจะมีชีวิตต่อไปเพื่อคนที่ต้องการและเห็นคุณค่าในตัวของเธอเท่านั้น เธอก้าวเท้าเดินเข้ามาอีกสองก้าวก่อนจะหยุดนิ่งแล้วปล่อยให้หยาดน้ำตาไหลลงอาบใบหน้าอีกครั้ง เมื่อนฤเนตรใช้สองมือเคลื่อนล้อวีลแชร์ออกมาเสมอตัว พี่นัท เนตรนภิษคุกเข่าลงพลางสวมกอดหญิงสาวที่มีบาดแผลบนใบหน้าทางด้านขวาแนบแน่น นฤเนตรเดือนฉายเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกับเธอ ตอนนั้นครอบครัวเธอย้ายมาอยู่ที่โปรตุเกสได้ไม่นาน บิดาของเธอ plan เอาไว้ว่าจะเปิดร้านอาหารไทยที่เมืองเซตุบัน แต่มันก็ได้เป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น เธอไม่เคยลืมภาพวันนั้นไปจากสมองเลยสักครั้ง ครอบครัวของเธอกำลังขึ้นรถเพื่อเดินทางไปพักผ่อนที่เมืองซินตรา เมืองงดงามราวเทพนิยายที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง รถของครอบครัวเธอเกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากเขา บิดามารดาเสียชีวิตในทันที ส่วนนราเนตรได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอสลบไปสองวันเต็มๆ ก่อนจะตื่นมาพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต ตอนนั้นนราเนตรยังนอนไม่รู้สึกตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อ เธอนึกว่าจะต้องเสียพี่สาวแท้ๆไปอีกคนแล้วเสียอีก นราเนตรคือสิ่งสุดท้ายที่เธอเหลืออยู่ในชีวิต เด็กหญิงวัยแปดขวบกับโชคชะตาที่ไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย โชคดีที่เธอได้รับการช่วยเหลือจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า มีชายชราร่ำรวยใจบุญคอยอุปการะที่นั่นอยู่ ทว่าหลังจากเธอเข้าไปได้สี่ปี ชายที่เป็นเหมือนพ่อบุญธรรมคนนั้นก็จากโลกนี้ไป สภาพของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจึงเสื่อมโทรมลงตามสถานการณ์ พิษกลับมาแล้วพี่แนท พิษขอโทษที่หายไปนาน พิษอยากกลับมาที่นี่แทบขาดใจ แต่พิษทำไม่ได้ เธอปล่อยให้หยาดน้ำตาไหลรินลงมาบนบ่าของพี่สาวเพียงคนเดียว พี่แนทสบายดีหรือเปล่า ยังได้ไปหาหมอทุกเดือนใช่ไหม พี่แนทไม่ได้เก็บตังค่ายาไว้ซื้ออาหารให้เด็กๆใช่ไหม ตอนนี้พิษมีเงินเยอะแยะเลยนะพี่แนท พิษจะกลับมาดูแลที่นี่ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นจ้ะ นราเนตรลูบหลังเธอไม่ห่าง พิษโอเคหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นกับพิษ เธอไม่สนใจประโยคยาวเหยียดเหล่านั้น เธอสนใจความรู้สึกของเนตรนภิษตอนนี้ต่างหากล่ะ ร้องออกมาให้พอน้องรัก จนกว่าน้ำตาจะทำให้พิษรู้สึกเข้มแข็งขึ้น ไม่ใช่อ่อนแอลง คำพูดของพี่สาวมีผลโดยตรง นราเนตรไม่มีวันดูแคลนหยาดน้ำตาของเธอ มันไม่ได้ทำให้เธอน่าสมเพช เธอเพียงแค่อยากระบายความอัดอั้นมากมายออกมาก็เท่านั้น หัวใจของพิษมันพังไปหมดแล้วจ้ะพี่แนท พิษกลับมาที่นี่ แต่ตัว แต่หัวใจของพิษมันติดมือไปกับเขาแล้ว เธอสะอื้นปริ่มจะขาดใจ อองตวนกลับไปส่งคาริลีนาและมารดาที่คฤหาสน์เฟร์นันเดส เขาจำเป็นต้องอยู่ปลอบเธอจนอาการหวาดผวาดีขึ้น ก่อนจะป้อนยาคลายเครียดให้กับหญิงสาว แล้วคอยอยู่เคียงข้างจนเธอหลับสนิท คาริลีนาเป็นผู้หญิงที่บอบบางและน่าสงสารในสายตาเขา เธอไม่สามารถพบพานกับความผิดหวังได้อีกแล้วในชีวิต แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่สามารถรักเธอได้ เขาไม่มีวันทำอย่างนั้นได้ ร่างสูงใหญ่ทิ้งตัวลงบนโซฟาภายในห้องนั่งเล่น เขากดเปิดโทรทัศน์ ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลลีกาซาเกรดโปรตุเกส เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากภาพของเนตรนภิษที่วนเวียนก่อกวนอยู่เต็มหัวใจเขา วิสกี้ไม่สามารถช่วยให้เขาปัดไหลภาพของเธอออกไปได้ เขากำมือแน่นด้วยความโกรธจัด เขาอยู่กินกับเธอแต่กลับไม่เคยรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอเลย กระทั่งตอนนี้เขาก็ยังไม่เข้าใจว่าแบบไหนกันแน่คือตัวตนที่แท้จริงของเนตรนภิษ อองตวนคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมา พอกันทีในเมื่อเขาไม่สามารถหยุดคิดเรื่องของเธอได้ เขาก็จะไม่ฝืนทนอีกต่อไป เขาต้องคุยกับเนตรนภิษให้รู้เรื่อง แน่นอนว่าเขาพร้อมที่จะเข้าใจเธอเสมอ หวังว่าเธอเองก็คงพร้อมที่จะเข้าใจเขาเช่นเดียวกัน หมายเลขของเนตรนภิษติดต่อไม่ได้ ให้ตายเถอะ ไม่เอาแบบนี้ได้ไหม เขาไม่ชอบปล่อยให้ความกังวลแทรกตัวเข้ามาก่อกวนการใช้ชีวิตสักเท่าไหร่ อองตวนตัดสินใจต่อสายไปยังปารีสแทน ผู้จัดการส่วนตัวของเธอรับสายเร็วกว่าที่คิดเอาไว้เสียอีก พิชชี่อยู่กับคุณใช่ไหมคะ มิสเตอร์อองตวน ขอฉันคุยสายกับพิชชี่หน่อยสิ หนีงานแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ วันนี้ฉันโดนทีมงานบ่นจนหูชาไปหมดแน่ อองตวนสะบัดใบหน้าแรงๆ หลังถูกปารีสและรัวลิ้นใส่เป็นชุด คุณว่าอะไรนะ เธอไม่ได้อยู่กับคุณหรอกเหรอ ถามอย่างนี้หมายความว่ายังไงคะ พิชชี่ไม่ได้อยู่กับคุณหรอคะ อองตวน ฉันไม่เจอพิชชี่เลย หลังจากที่คุณมารับเด็กในสังกัดฉันไปตั้งแต่เมื่อคืน โธ่เว้ย อองตวนสบถ ผมอยากพบคุณ ออกมาหาผมได้ไหมมิสปารีส นี่มันเรื่องอะไรกันคะ จะให้ฉันไปพบคุณที่ไหน ไปเจอผมที่เดอะท็อปคลับ โซน วี ไอ พี บอกเขาว่าคุณนัดกับผมไว้ก็แล้วกัน อองตวนกดตัดสาย เขาคว้ากุญแจรถ พลางตรงดิ่งออกไปในทันที ใช้เวลาเพียง สิบสอง นาทีก็ขับรถมาถึงไนท์คลับขึ้นชื่อของโปรตุเกส เขาเจอกับแมทเทียสที่ขยันมาขายขนมจีบใส่อดีตคู่ค้าคนเก่าของเขาจนสำเร็จ ครั้งนี้แมทเทียสดูเอาจริง หมอนั้นบอกว่าเธอคือรักแท้ เขาแยกตัวออกมานั่งอีกโต๊ะเมื่อปารีสเข้ามาถึง เขาต้องการความเป็นส่วนตัวและรับรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเนตรนภิษที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีมิสบารีสคุณจะสั่งอะไรก่อนหรือเปล่าล่ะ มีวิสกี้เข้มข้นอยู่ตรงหน้าเขาหนึ่งแก้วเขาต้องการให้มันกลบเกลื่อนความขี้ขลาดของตัวเอง ปารีสส่ายหน้า เด็กในสังกัดฉันหายไปฉันคงไม่มีอารมณ์ใจเย็นมานั่งดื่มอะไรเหมือนอย่างคุณหรอกค่ะเธอเหน็บ คุณรู้ได้ยังไงว่าผมนั่งใจเย็นคุณไม่ใช่ผมปารีสน้ำเสียงดุดันสวนกลับเขากระดกวิสกี้จนหมดแก้ว คุณรู้ใช่ไหมว่าพิชชี่จะไปอยู่ที่ไหนในเวลาที่เธอไม่สบายใจมากที่สุด แน่นอนว่าเธอรู้ คุณทำอะไรพิชชี่ ผมถามว่าคุณรู้ใช่ไหมเขาชักน้ำเสียงเข้มขึ้น ฉันรู้แต่ฉันคงไม่บอกคุณหรอกนะคะจนกว่าคุณจะเล่าให้ฉันฟังว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเธอหัวดื้อเหมือนกันไม่มีผิด ผมมีเรื่องไม่เข้าใจกับเธอนิดหน่อยช่วยเล่าความจริงเกี่ยวกับเธอให้ผมฟังหน่อยได้ไหมปารีส ผมต้องการทราบความจริงทั้งหมด คุณไปเจอเธอครั้งแรกที่บ้านเด็กกำพร้าในเซตุบัสใช่ไหม ฉันเจอเธอที่มาร์เก็ตในเซตุบัสต่างหากล่ะ ปารีสทำหน้าตกใจ คุณรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงกันคะอองตวนเพราะแบบนี้ใช่ไหม พิชชี่ถึงได้หนีคุณไปคุณทำอะไรเด็กของฉันคะ แค่คุณมีผู้หญิงคนนั้นเป็นคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้วยังทำร้ายจิตใจพิชชี่ไม่พออีกหรือไงกัน เขาชะงักงันไปเล็กน้อยเขายอมรับผิดในความเห็นแก่ตัวเรื่องนี้ เขากำลังหาทางแก้ไขมันอยู่ ผมยังปรารถนาดีต่อเธออยู่ ไม่ใช่แค่ปรารถนาดีสิ ผมรักพิชชี่อองตวนคิดว่าเขาขัดแย้งกับความรู้สึกมามากพอแล้ว เล่าเรื่องเกี่ยวกับเธอให้ผมฟังทั้งหมดขอความจริงนะปารีสได้โปรด ปารีสแค่นหัวเราะ คุณบอกว่าคุณรักเด็กในสังกัดฉัน แล้วผู้หญิงที่ชื่อแคลรี่ล่ะคะคุณไม่ได้รักเธอหรือไง ได้ข่าวว่าพวกคุณจะแต่งงานกันในอีกไม่นานนี้นี่ คุณกำลังทำบ้าอะไรอยู่ปั่นหัวผู้หญิงน่าสงสารคนหนึ่งด้วยคำว่ารักอย่างนั้นเหรอให้ตายเถอะอองตวนสูดหายใจเข้าลึกๆก็เพราะว่าผมต้องเลือกแล้วยังไงล่ะผมถึงได้ถามคุณอยู่นี่ไงปารีส ผมต้องการทราบความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับพิชชี่ ผมอยากรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอ เลือกระหว่างความรับผิดชอบหรือความรัก บทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตของเขามันเป็นชะตากรรมที่เขาต้องตัดสินแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นหนึ่งคนจะรอดและอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้ไปต่อต้องยอมรับความจริงอันเจ็บปวดความจริงสมควรเป็นเขาต่างหากที่รับผิดทั้งหมดไม่ใช่ใครสักคนหนึ่งในทั้งสองแต่ความสำนึกผิดที่ตอกย้ำเขาอยู่ตอนนี้ก็ทำให้เขารวดร้าวไม่ต่างอะไรจากได้ฆ่าชีวิตของพวกเธอไปแล้วจริง เนตรนภิษเดินแกว่งแขน รับลมทะเลอยู่ทางด้านหลังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า กล้าตะวันเดินเคียงข้างเธอ พลางโอบหัวไหล่บางไว้หลวมๆ ไม่มีหวังเลยสักนิดที่เขาจะแทรกตัวเข้าไปดามหัวใจของเธอได้ ต่อให้ได้ใกล้ชิดกันมากกว่านี้ เขาก็เป็นได้แค่เพียงพี่ชายที่แสนดีเท่านั้น เขาถอยแล้วแหละ ถอยจากการหลอกตัวเอง แต่ไม่คิดจะปล่อยมือไปจากชีวิตเธอ อย่างไรเขาก็ยังหวังดีกับเธอเสมอ บทเรียนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต่อให้เขาเป็นผู้ชายคนแรกที่ก้าวเข้ามาในชีวิตเธอ ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องเลือกเขาเสมอไป เรื่องของความรักไม่แฟร์สำหรับใครทั้งนั้น ใช่ ก็คือใช่ ไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ เขาคงรู้สึกต่ำต้อยเหลือเกิน หากเธอเลือกรักเขา เพราะความเห็นอกเห็นใจ สู้เป็นพี่น้องอย่างสนิทใจกันแบบนี้ต่อไปดีกว่า สักวันโชคชะตาคงเลือกเขาบ้าง รู้สึกดีขึ้นไหมพีท พี่ไม่สบายใจเลยที่เห็นพีททานอะไรไม่ลงอย่างนี้ เธอฝืนยิ้มให้กล้าตะวัน เวลาจะช่วยทุกอย่างดีขึ้นจากพี่กล้า พีทเชื่ออย่างนั้นนะจ๊ะ อองตวนโชคดีกว่าเธอ ตรงที่เขาไม่ได้รักเธอไงล่ะ ป่านนี้เขาคงมีความสุขอยู่กับว่าที่เจ้าสาวของเขา คงลืมเธอไปแล้วกระมัง หรือไม่ก็อาจจะเกลียดเธอเพราะคำพูดของคาริลีน่า ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวชะมัดญาติ หล่อนตีสองหน้าเก่งสุดๆ คบไม่ได้ พิษขอโทษนะจ๊ะ ที่พิษไม่สามารถรักพี่กล้าในแบบคนรักได้ พิษขอโทษจริงๆนะพี่กล้า กล้าตะวันหยุดเดิน เขาปล่อยมือจากไหล่บาง พิษรู้ได้ยังไงกัน พิษดูออกจ้ะ แต่พิษแค่ทำเมินต่อมันก็เท่านั้น พิษไม่อยากทำลายความรู้สึกดีๆตรงนี้ไป พิษขอโทษนะจ๊ะพี่กล้า ขอโทษที่พิษรักพี่กล้าไม่ได้ แต่พี่กล้าก็ยังแสนดีกับพิษเหลือเกิน ดวงตากลมเอ่อนองไปด้วยหยาดน้ำตา เธอไม่เข้มแข็งเอาเสียเลย จนตอนนี้เธอก็ยังแอบหวังให้อองตวนติดต่อกลับมา แต่มันคงเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพ เขาจะทำอย่างนั้นทำไม ในเมื่อเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วทั้งคน กล้าตะวันจับมือเธอมาแนบหน้าอก หัวใจของเขาเต้นอย่างสม่ำเสมอ พี่ไม่เคยเรียกร้องให้พีทต้องตอบกลับพี่ด้วยความรักในแบบเดียวกัน พี่มีความสุขที่ได้รักพีท พี่รู้สึกดีทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มสดใสของพีท พี่อวยพรให้พีทได้พบผู้ชายที่ดี และมีพร้อมกว่าพี่ตลอดเวลา เพื่อมาดูแลพีท เพราะพี่คงเดินหน้าจีบพีทไม่ถอย หากพี่ไม่ใช่ไอ้กระจอกตรงนี้ เนตรนภิษเป็นฝ่ายทะลันเข้าไปสวมกอดเขาแน่น พลางปล่อยโฮกับแผงอกที่ปราศจากมัดกล้ามเนื้อเฉกเช่นอองตวน ใครว่าพี่กล้ากระจอกจ๊ะ พี่กล้าคือความหวังของเด็กทุกคนที่นี่ ทุกชีวิตที่นี่ต้องการพี่กล้านะจ๊ะ พ่อพระของพวกเด็กๆ หัวใจของพี่กล้าช่างดีงามเหลือเกิน ตอนนี้กล้าตะวันทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี้ เขาทำงานเสริมจากการเสิร์ฟอาหารเพื่อหาเงินมาไว้เป็นทุนสำรองส่งเด็กๆเรียนหนังสือ นลาเนตรพี่สาวของเธอกับอีกหลายคนที่เติบโตมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ทำหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือให้กับเด็กๆ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ถูกลืมจากผู้คน และไม่เคยได้รับเงินบริจาคมาหลายสิบปี พิชจะได้ใช้เงินทั้งหมดที่มีอยู่มาปรับปรุงที่นี่จ้ะ ที่นี่คือบ้านของพิช เราไม่ใช่ไอ้กระจอกให้ใครมาดูถูกอีกต่อไป พวกเรามีหัวใจจากพี่กล้า ต่อไปนี้เราจะไม่ดูถูกตัวเองอีก สัญญากับพิชสิจ้ะพี่ชาย เขาขยับแขนสวมกอดเธอตอบ ไม่เร็วสักเท่าไหร่ พี่จะคอยช่วยเหลือทุกอย่างที่พี่ต้องการเองน้องสาว